ก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ญาติธรรมทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ ไม่ทราบว่าครั้งนี้มีใครที่เป็นผู้เอ่อมาปฏิบัติธรรมครั้งแรกบ้างคะ อ๋อสองท่านเนาะค่ะขอบคุณค่ะ ก็ขออนุญาตแนะนำนะคะอันนี้เป็นศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็เอ่อถ้าท่านใดต้องการจะเติมน้ำดื่มนะคะ โรงครัวโรงอาหารนะคะ เราจะเดินออกไปด้านนี้นะคะ ส่วนห้องน้ำถัดจากอาคารศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ ก็เป็นเอ่อครูออฟชื่อครูออฟนะคะ เป็นตัวแทนจากโรงพยาบาลบ้านพลอยภูมินะคะ ก็เป็นผู้ที่เอ่อจัดคอร์สสี่วันนี้นะคะ แล้วก็ได้รับความเมตตาจากเอ่อบ้านจิตสบายในการเอื้อเฟื้อใช้สถานที่นะคะ แล้วเราก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์กระสินธุ์นะคะ ที่เป็นผู้มาเอ่อเป็นพระวิปัสสนาจารย์แนะนำการปฏิบัติธรรมนะคะ ในแนวทางการเคลื่อนไหว นะคะ พระอาจารย์ ฮัลโหล โอเคค่ะ ก็ขณะนี้พระอาจารย์แล้วนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านได้กราบพระอาจารย์พร้อมกันนะคะ พร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ
ก็ ขอเจริญพรนะ ญาติโยม ที่นี้ก็เป็นอีก อีกวันหนึ่งนะที่เรา ไหนใครมาเมื่อวานแล้ววันนี้ยังมาอีกยกมือขึ้นสิ อ่า ให้ท่าน ไหนใครที่เพิ่งมาเมื่อวานไม่ได้มามาเฉพาะวันนี้ อ๋อจะได้ แสดงว่า ไม่ได้ผล แฟนคลับหายหมด ก็อาศัยว่าพวกเราก็คง มีกิจมีธุระ กันนะก็เลย ก็จะได้ต่อนะได้ได้ทำความเข้าใจต่อจาก จากเมื่อวาน คนที่มาวันนี้ก็ ทำความเข้าใจเบื้องต้นนิดนึง นะ ว่าเมื่อวานพูดอะไรไปบ้าง แล้วก็แต่จะได้ให้เกิดการตอกย้ำ ตอกย้ำด้วย ตอกย้ำ บางทีกลับไปบ้านแล้วไปทำกันไหม ทำอยู่นะ ไม่ใช่กลับออกจากที่นี่ก็ทิ้งกันหมดมันไม่ได้นะ เรื่องนี้ <coughs> ทีนี้ว่าเมื่อวานที่เราพูดไปเนี่ย ให้เราหัด ดูการดูสิ่งที่มาปรุงแต่งร่างกาย โดยทำความเข้าใจว่าร่างกาย กับสิ่งที่ปรุงแต่งร่างกาย แล้วก็ตัวรับรู้ ตัวรับรู้ ที่รับรู้สิ่งที่ปรุงแต่งร่างกายและตัวร่างกาย เป็นยังไง เพื่อที่จะให้ทำความเข้าใจเวลาเราไปฝึกฝนมันจะง่ายขึ้น แต่ก็ ไม่ได้พูดอีกมุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่งคือว่า ตัว ตัวจิตใจ และตัวที่มาปรุงแต่งจิตใจ และก็ตัวที่รู้เรื่องจิตใจ เนี่ย สามตัวเหมือนกันนะ ตัวจิตใจนี่ก็จะมีตัวปรุงแต่งจิตใจ และก็ตัวจิตใจ แล้วก็ตัวที่รับรู้การปรุงแต่งของจิตใจ ฉะนั้นในในบรรดาร่างกายกับจิตใจเนี่ยอันไหนสำคัญกว่า อันไหนสำคัญกว่า ถ้าไม่มีร่างกายก็จิตใจก็อยู่ไม่ได้ แต่ถ้าถ้าร่างกายไม่มีจิตใจก็อยู่ไม่ได้อีก แต่เราต้องรู้จักว่า ในบรรดาทั้งสองส่วนเนี่ย ในบรรดาเรื่องร่างกายกับบรรดาเรื่องจิตใจเนี่ย อันไหนมันพัฒนาได้มากกว่ากัน อันไหนมันพัฒนาได้มากกว่ากัน เฉพาะร่างกายเนี่ยมันไม่สามารถที่จะพัฒนาอะไรไปได้มากกว่านี้แล้ว มันจึง มันจึงมีความสำคัญน้อยกว่าจิตใจ เพราะยังไงยังไงก็ตามร่างกายเนี่ยจะพัฒนาเป็นได้แค่ไหนก็ตามมันมีแต่ลงไปเรื่อยๆมันได้แค่นี้แหละ นั้นร่างกายเนี่ยเราสังเกตดูเราเกิดมาเพื่อ ร่างกายนะเกิดมาเพื่อ เพื่อรออยู่สามสิ่ง ทุกคนเกิดมาเนี่ยใช้ชีวิตรอคอยอยู่สามสิ่ง สามสิ่งคืออะไร หนึ่ง <laughs> สอง สาม น่าสลดสังเวชชีวิตไหมเกิดมาเพื่อรอสามสิ่งเนี่ยแก่เจ็บตายแล้วเราก็จะเราต้องการมันไหม ไม่ต้องการ แต่เราจะต้องการหรือไม่ต้องการเนี่ยมันเกี่ยวกับความต้องการเราไหม มันก็เป็นไปตามวิถีชาวมันเนี่ยฉะนั้นเรื่องร่างกายเนี่ย จะพัฒนาไปได้แค่ไหนก็ตามนะ มันไม่พ้น มันอยู่แค่ระดับนี้แหละแล้วร่างกายต้องการอะไรบ้าง ร่างกายร่างกายของมนุษย์น่ะสิ่งที่ร่างกายต้องการพัฒนาเนี่ยมันมีแค่สี่อย่าง ปัจจัยสี่แค่นั้นเองไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรเลย ชีวิตเราต้องการแค่ปัจจัยสี่เท่านั้นนะ ไม่ได้การได้ได้ได้มากกว่านี้เลยต้องการอะไรปัจจัยสี่คืออะไรหนึ่ง นึกว่าเช้านี้เช้านี้ใครกินกาแฟหรือกินข้าว กินกาแฟมาไม่ได้กินข้าวเปล่า มื้อแรกของชีวิตเนี่ยควรเป็นอาหารไม่ใช่กาแฟเนอะ แต่มื้อเย็นนะไม่ควรเป็นข้าวร่างกายมันต้องพักผ่อน ไม่ใช่เย็นนะอัดซะเต็มที่เช้าไม่เอาเลยเราจะเอากำลังที่ไหนเนี่ยมันจะทำให้ถ้าเราบริหารจัดการร่างกายผิด มันผลสุดท้ายเนี่ยเงินทองทั้งหมดก็ไปสู่ยารักษาโรคยารักษาโรคก็ไปสู่พึ่งหมอ พึ่งหมอก็ทุ่มเงินทั้งหมดที่หามาทั้งชีวิตเพื่อรักษามันรักษามันแล้วอยู่ได้ไหมไม่ได้ เนี่ย เจ็ดทั้งหมดเนี่ย ร่างกายต้องการแค่อาหารเสื้อผ้า ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคจบแล้ว เรื่องร่างกายแค่นี้จบแล้ว แต่ทำไมเราสังเกตไหมว่าทำไมเราไม่จบสักทีอ่ะ พวกเราทำไมมันไม่จบสักทีอ่ะ มันวุ่นวายไม่จบสักทีแค่แค่ปัจจัยสี่เนี่ย ปัจจัยสี่เราจะเห็นเนี่ยเวลาโลกเขาพัฒนาปัจจัยสี่ จาก ที่อยู่อาศัยก็มาเป็นรถรางรถบ้างเครื่องบินบ้าง เนี่ยโรงแรมบ้าง สถานที่ตากอากาศบ้างอันนั้นคือคือปัจจัยสี่นะ ดูให้กว้างๆแล้วเนี่ยคือที่อยู่อาศัยเท่านั้นเองไม่มีอะไรพิเศษอะไรพวกนั้น ส่วนเสื้อผ้าก็ไป สารพัดที่จะเป็นแฟชั่น จริงๆใส่เสื้อผ้าเพื่ออะไร ปกปิดอวัยวะที่ทำให้เกิดความละอายใช่ไหมแต่แฟชั่นแต่ละแฟชั่นมันเป็นยังไง ว่าอย่าไปพูดถึงเท่านั้นเลย เดี๋ยวจะไปพาดพิงเขาใหญ่โต คืออยากให้ชี้ให้เห็นว่า สาระจริงๆที่ชีวิตต้องการคืออะไร และอันไหนคือส่วนเกินของชีวิตที่ มันไม่น่าไปเสียเวลาให้มันเหน็ดเหนื่อยไม่น่าไปเสียทรัพย์สินเงินทองที่หามาด้วยความเหน็ดเหนื่อย ทิ้งไปกับเรื่องไร้สาระเหล่านั้นเลยเพื่อ มันเพื่อเพียงแค่ว่า เพื่อต้องการคำชมอย่างเดียวนั่นเองเพื่อต้องการคำให้ชมว่าโอ้นี่แต่งตัวสวยนะว่าแต่งตัวทันสมัยนะตามแฟชั่นนะโอ้สารพัดเรื่องกระเป๋าเอ่ยอะไรเอ่ยโอ้ เยอะแยะทั้งที่พระเจ้าท่านสอนหมดนะเรื่องเสื้อผ้าเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องยารักษาโรค อันนี้จบ ฉะนั้นเรื่องร่างกายเนี่ยจะพัฒนาไปมันได้แค่นี้แหละ ไม่ดีกว่านี้ ทุกคนเท่ากันหมด จะป่วย แล้วอยู่โรงพยาบาลห้อง ไอ ซี ยู มีหมอดูแลพิเศษก็ป่วยใช่ไหม แต่จูแบบป่วย อยู่โรงพยาบาลธรรมดาแล้วก็มีหมอดูแล ไม่ได้พิเศษพิโสอะไรก็ป่วย มีค่าเท่ากัน นั่นเลยว่าที่ว่าสอนเมื่อสอนน่ะคือหัดให้จิต ฝึกที่จะรู้การปรุงแต่งของร่างกาย และก็ตัวร่างกาย เพื่อไม่ให้เราไปหลงยึดติดในว่านี่คือร่างกายของเรา คือร่างกายของฉัน อยากให้จิตหัดที่จะมารับรู้ตัวร่างกายและก็ตัวที่มาปรุงแต่งร่างกายว่าว่ามันเป็นยังไงมันเป็นแบบไหนมันเป็นอะไร เพื่อจะพัฒนาภาวะของ ตัว จิตใจ ที่เกิดภาวะของตัวรู้สึกขึ้นมาเนี่ย งั้นเมื่อวานเราแยกออกไหมว่าอะไรคือร่างกายอะไรคือสิ่งที่ปรุงแต่งร่างกายเราแยกออกแล้วใช่ไหมต่อไปเราไปหัดหัดดูการปรุงแต่งของร่างกายเพราะมันมีตลอด เช่นเรา บอกว่าร่างกายคืออะไรนี่นี่ขอทบทวนนิดหนึ่งก่อน เช่นเราพูดร่างกายคืออะไร คืออาการสามสิบสองนี้ หรืออวัยวะทั้งหมดผมขนเล็บฟันหนังตาหูจมูกลิ้น แล้วก็กายแล้วก็แขนขาตีนมืออันนี้ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่เป็นของร่างกายล้วนๆในตัวร่างกายนี้มันเจ็บ เป็นไหมมันปวดเป็นไหม <laughs> อันต้องดูให้ดีๆนะว่า ในร่างกายเนี่ย สมมติว่าบุคคลบุคคลหนึ่ง เป็นอัมพาต มีแขนมีขามีนั่นเสร็จ แต่เวลาเขาเอาเข็มไปทิ่มตรงที่เขาเป็นอัมพาตเขาเจ็บไหม ความเจ็บไม่ใช่อยู่ นะ ไม่ใช่อยู่ในร่างกายมันเหลือแต่ร่างกายล้วนๆแต่ด้วยร่างกายที่มันมีระบบ ระบบตัววิญญาณคือตัวรับรู้นี่แหละ มันจึงเกิดอาการขึ้นมา วิญญาณบางส่วนเสียไปการรับรู้ก็เสียไปอย่างคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอ่ะไอ้ไอ้วิญญาณบางส่วนของร่างกายมันเสียไป มันจึงไม่รับรู้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกาย มันเหมือนกับคนที่หูหนวกมีหูอยู่แต่วิญญาณการรับรู้เสียงก็หายไป เสียงไม่ได้หายไปไหนนะแต่ว่าไอ้ตัวรับรู้เขาเสีย เขาเสีย มันจึงฟังเสียงไม่ชัด นี่ แล้วเราเลยมาดูว่าอันนี้คืออาการของร่างกายจริงๆคืออันนี้ อาการสามสิบสอง แล้วเวลานั้นเราจะเห็นสิ่งที่ปรุงแต่งของร่างกายมีอะไรบ้างเช่นหลักๆใหญ่ๆคืออาการยืนเดินนั่งนอนนี่คืออาการหลักใหญ่ของสติปัฏฐานสี่ที่พระเจ้าท่านสอนให้เราหัด ยืนให้รู้ว่ายืนเดินให้รู้ว่าเดินนั่งให้รู้ว่านั่งนอนให้รู้ว่านอนเมื่อคืนใครนอนแล้วรู้สึกว่านอนบ้าง นอนแล้วรู้สึกว่านอนเป็นไหม นอนแล้วรู้สึกตัวเองว่ารู้สึกว่าตัวเองนอนอ่ะเป็นไหม เวลาเรานอนแล้วเรารู้สึกว่าตัวเองนอนเป็นเป็นยังไง แต่เวลาเรานอนแล้วรู้สึกว่าตัวตัวเองไม่รู้สึกการนอนเป็นยังไง เวลาเรานอนปุ๊บเราไม่รู้สึกว่าตัวเองนอนเช่นนอนคิด โอ้ยงานพรุ่งนี้พรุ่งนู้นจะทำอะไรต่อปัญหาอันนั้นยังคาอยู่อันนี้ยังคาอยู่อันนี้ยังไม่ได้รู้สึกกับการนอนเลยนะ ถ้านอนรู้สึกว่านอนจะเห็นอาการนอนของร่างกายว่ามันนอนอยู่ท่าไหน งอเข่าตะแคงหงาย เนี่ยหรือเหยียดตรง เนี่ยเนี่ยก็เรียกรู้นอน เหมือนตอนเนี้ยทุกคนนั่งอยู่เนี่ย ถ้าคนรู้นั่งนะก็จะเห็นอาการนั่งของตนเอง อันเนี้ยว่าอาการนั่งมันมาปรุงแต่งร่างกายแล้วว่ามันนั่งแบบไหนขัดสมาธิพับเพียบซ้ายพับเพียบขวามือวางไว้ยังไง อันเนี้ย จะเห็น นะ เพื่อให้เราได้ ได้เห็นชัดว่าอาการยืนเดินนั่งนอนเนี่ยมันไม่ใช่ตัวร่างกายแต่มันมันเป็นแต่ตัวสิ่งที่มาปรุงแต่งร่างกาย ทบทวนนิดนึงแล้วไล่ลงไปอีกไล่ลงละเอียดไปอีกก็เยอะเช่นการหายใจการกระพริบตาการกลืนน้ำลาย การรู้สึกเย็นบ้างรู้สึกร้อนบ้างรู้สึกแข็งบ้างรู้สึกปวดรู้สึกเมื่อย รู้สึกอาการเป็นไข้ไม่สบายรู้สึกปวดหัวปวดเข่าปวดแข้งปวดขาโรคต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่ตัวร่างกายแต่มันเป็นตัวที่มาปรุงแต่งร่างกายให้เป็นไปสารพัดสารเพเนี่ย เป็นสารพัดเรื่องสารพัดราวของมันนี่แหละ แต่ถ้าเราไม่มีการฝึกตัวรู้ขึ้นมาเลยปุ๊บเราก็จะหลงไปกับมันไง ทุกข์ไปกับมัน เพราะว่า ไม่ว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนสิ่งที่มันเป็นจริงทั้งหมดคือเป็นทุกข์ มันจะเป็นแบบไหนก็ช่าง แต่ความเป็นจริงก็มันคือมันเป็นทุกข์ ทุกๆสิ่งที่เกิดบนร่างกายที่มากระทบกับร่างกายเนี่ยเป็นทุกข์หมด แม้แต่เรารู้สึกว่าความสบายที่เกิดขึ้นร่างกายนั่นก็อยู่บนพื้นฐานของความทุกข์ ไม่ใช่ใช่ความสุขหรอก มันอยู่บนความพื้นฐานของความทุกข์ เพราะในตัวมันน่ะเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆวันนี้ดีเดี๋ยวไม่ดีวันนี้แย่เดี๋ยวสบายเจ็บปวดเดี๋ยวหายหายเดี๋ยวเจ็บปวดต่อนี่คือวังวนของมัน มันก็เป็นวิบาก ของชีวิต เมื่อเราหิวข้าวเนี่ย หิวข้าวเนี่ย แก้ได้ไหม ทุกคนแก้ความหิวข้าวตัวเองได้ไหม เขาว่าแก้ได้นี่คืออะไรแก้แล้วมันต้องหายนะไม่เกิดอีกนะ นั่นแหละเขาเรียกแก้ได้ แต่ถ้าแก้แล้วมันเกิดอีกแก้แล้วมันเกิดอีกนี่เขาเรียกไม่ใช่เรียกการการแก้ได้เขาเรียกบรรเทามันได้ เห็นไหมแล้วเราต้องหิวข้าวไปตลอดชีวิตไหม หิวหิวอิ่ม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 หิวหิวนี่แหละเขาเรียกว่าวิบากของร่างกายที่จะต้องรับ รับการปรุงแต่งอารมณ์นี้อยู่ตลอดจนวันตายจบ นั้นใครจะปฏิบัติธรรมให้ร่างกายดีเนี่ยคิดผิด นะถ้าอยากให้ร่างกายดีนู้นต้องไปจัดเหตุปัจจัยเรื่องอาหารเรื่องการออกกำลังกายอาหารอากาศแล้วก็ อารมณ์ โดยยิ่งเรื่องอาหารอากาศ เสียสามสี่อนั่นแหละนั่นน่ะไปบริหารจัดการอันนั้นเอา นะที่เขามีอยู่หลักการแพทย์บ้างอะไรบ้าง นั่นเลยให้ให้เห็นชัดว่าหนึ่งตัวร่างกายสองตัวที่มาปรุงแต่งร่างกายอันนี้คุณไม่ต้องไปคิดที่จะแก้ไขอะไรมัน ยอมรับมันอย่างเดียว จะไปโทษว่าเป็นวิบากใช่ก็นั่นคือวิบากของชีวิตไง ถ้าคุณคุณไม่อยากจะรู้สึกเรื่องเหล่านี้คุณต้องทำยังไงอย่าเกิดมา ถ้าคุณมันไม่มีสมมติว่าสิ่งนี้ที่เราพูดถึงว่า จานกับอาหารที่เสิร์ฟในจานใช่ไหมถ้าไม่มีจานซะอาหารมันก็ไม่มี เหมือนจานร่างกายเนี่ยเป็นจานรองรับอารมณ์ รองรับสิ่งที่ปรุงแต่งพอร่างกายไม่มีปุ๊บสิ่งที่ปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงมันก็ไม่มี เพราะปัจจัยมันไม่ครบ ให้เข้าใจนะนี่คือส่วนนี้ที่ละแล้วเช่นการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยก็คือสิ่งที่มาปรุงแต่งร่างกาย การเคลื่อนไหว เพราะว่าการเคลื่อนไหวไม่ใช่อยู่กับร่างกายพอหยุดแล้วปุ๊บมันก็จะหายไป พอมันมาแล้วมันก็หายมาแล้วก็หายมันเป็นคนละอันกัน ทีนี้อีกสำคัญอีกอันหนึ่งคือ อยากจะพูดเรื่องตัว ตัวจิตใจ และตัวที่สิ่งปรุงแต่งที่จิตใจและก็ตัวที่รับรู้เรื่องจิตใจอันนี้เป็นสิ่งที่ควรพัฒนา เพราะว่ามันสามารถจะพัฒนาที่ออกไปจาก ความทุกข์ของร่างกายได้ แล้วก็ความทุกข์ที่เกิดกับตัวมันได้ มันจึง มันจึงเป็นเรื่องที่มนุษย์ทุกคนเกิดมาแล้วควรพัฒนาเรื่องนี้ไง แต่มนุษย์กลับไม่สนใจเรื่องนี้ ไม่สนใจเรื่องร่างกายใช่ไหมทำไงจะหากินหาบ้านหารถหาหลานเนี่ยมันไปทางนู้นหมดเลยเพราะเพราะอะไรรู้ไหมโลกก็สอนให้เราเอาแค่นั้น เขาสอนกันนะโรงเรียนแต่โรงเรียนสังเกตไหมมีแต่สอนให้มีวิชาความรู้เพื่อพัฒนา วัตถุต่างๆมาสนองตอบร่างกาย ต่อให้สิ่งต่างๆมาปรนเปรอมันเท่าไหร่มันก็เป็นของมันอย่างนี้แหละไม่ต้องไปคิดมาก ที่เอามาดูเรื่องจิตใจก่อนเราต้องดูกันว่าระหว่างตัวอารมณ์ ที่มากระทบกับจิตใจกับตัวจิตใจเองเนี่ยมันต่างกันยังไง เคยรู้ไหมว่ามันต่างกันยังไง คนส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยจะเห็นความโลภความโกรธความหลงความคิดเป็นตัวจิตใจ เป็นตัวจิตใจนะ เวลามันเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันคิด ก็รู้ว่าจิตมันคิดโกรธก็รู้สึกว่าจิตมันโกรธมันโลภก็รู้สึกจิตมันโลภมันอยากก็รู้สึกจิตมันอยาก เราจะเห็นชัด ว่า นั่นแหละคือจิตเรา แต่มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ งั้นเราต้องมา มาดูตัวจิตก่อนว่าตัวจิตคือตัวอะไร ตัวจิตจริงๆเนี่ยมันมีลักษณะของมันโดดเด่นของมันคืออะไร เฉพาะตัวจิตนะ ความโดดเด่นของจิต จริงๆอ่ะ ความโดดเด่นของจิตคือตัวรู้ ตัวรู้ ตัวรู้ตัวผู้รับรู้ นี่คือตัวจิต จิตคือตัวรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาแสดงอาการว่าจิตคือ รับรู้อารมณ์ นี่คือตัวจิตตัวจิตเดิมแท้จริงๆคือตัวรับรู้อารมณ์ หรือที่เราพูดว่าฝึกตัวรู้ก็ฝึกตัวจิตนั่นแหละ จิตคือผู้รู้ ผู้รู้ ผู้เห็น ผู้ตื่นนะ จิตจะทำหน้าที่รับรู้อารมณ์ ตัวรับรู้อารมณ์นั่นแหละ คือตัวจิต ให้แยกให้ดีนะ จิตทำหน้าที่สองอย่างในตัวมันหนึ่ง บางครั้งถ้ามันไม่รู้มันก็หลงไปกับอารมณ์ มันหลงไปกับอารมณ์ก่อน มันรู้เหมือนกันแต่กำลังรู้มันน้อยมันก็เลยมีกำลังหลงมากกว่า มันเลยหลงไป นะมันเลยหลงไป ถ้าเราเราดู เอาโน่นให้ด้วย น้ำขิง ถ้าเราดูดีๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า ตัวจิตจริงๆคือตัว รู้ ให้เข้าใจนะ ทำความเข้าใจตรงนี้กันก่อน และตัวจิตเนี่ยทำหน้าที่สองสองอย่างหนึ่งทำหน้าที่รู้ได้ด้วย แล้วก็ทำหน้าที่หลงได้ด้วย มันมันมหัศจรรย์มากเลยเราจะรู้จิตได้ด้วยจิตเองเนี่ย เพราะว่าในตัวมันน่ะมันมีสองอย่างในตัวเดียวกันเช่น มันรู้แล้วมันหลง หรือรู้เพื่อรู้ หรือรู้เพื่อหลงแต่ทุกวันเนี้ยทุกคนน่ะ มันแยกไม่ออกระหว่างไอ้ตัวจิตกับตัวตัวที่มากระทบจิตเช่นตัวอารมณ์มันแยกไม่ออกกัน มันเลยเลยแยกไม่ออกตรงจุดนี้เลย เลยคิดว่าตัวอารมณ์นั้นน่ะเป็นตัวจิต มันมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป แต่ให้ทำความเข้าใจก่อนว่าตัวจิตจริงๆก็คือทำหน้าที่ได้สองอย่างคือหลงหรือรู้ เนี่ย ถ้ามันไม่รู้มันก็หลง ถ้ามันรู้เมื่อไหร่มันก็ไม่หลง เนี่ยเวลาเราฝึกไปปั๊บเนี่ยเราฝึกไปว่าเราจะฝึกตัวตัวรับรู้อารมณ์ของเราเนี่ยคือฝึกตัวจิตโดยตรง นะ ฝึกตัวจิตโดยตรงเลยคือฝึกตัวรับรู้อารมณ์พัฒนาการรับรู้ให้มันมากขึ้นมันมีเข้มแข็งขึ้นและแข็งแรงขึ้น แล้วก็ ชัดเจนขึ้น นะเวลาเราฝึกนะ นี่มันรู้ว่าตัวจิตคือตัว รู้ที่ทำหน้าที่รับรู้อารมณ์ ลักษณะของมันคือมันทำหน้าที่รับรู้อารมณ์เป็นหลัก แต่ไม่ใช่เป็นไปตามอารมณ์นะ มันทำหน้าที่รับรู้อารมณ์เป็นหลักอันนี้คือตัวจิต ส่วนสิ่งที่ไม่ใช่ตัวจิตก็คือตัว อารมณ์ที่มันกระทบกับจิต ที่เราเรียกว่าสิ่งที่ปรุงแต่ง ใช้เวลาเราโกรธจึงไม่ใช่ตัวจิต โลภก็ไม่ใช่ตัวจิต ฟุ้งซ่านก็ไม่ใช่ตัวจิต อยากก็ไม่ใช่ตัวจิต อึดอัดขัดเคืองสารพัดความคิดนานาชนิด ทุกอย่างที่เลยที่ไม่ใช่ตัวรู้นั่นแหละ คือตัวอารมณ์ที่เกิดกับจิตทั้งหมดเลย และทำไมมันไปไปเกิดที่อื่นไม่ได้เพราะมันคือวิบากคู่กัน เมื่อมีจิตก็ต้องมีอารมณ์ที่เกิดกับจิตใช่ป่ะเหมือนเมื่อมีกายก็ต้องมีอารมณ์มาปรุงแต่งกายเมื่อมีจิตก็ต้องมีอารมณ์มาปรุงแต่งจิตนี่ก็มันเป็นของคู่กันไง แต่ด้วยเราที่เราไม่ชัดเจนในตัวตัวจิตเองเนี่ยเราไปไปไปวุ่นวายอยู่กับตัวอารมณ์จนเคยชินเช่นเวลามันโกรธขึ้นมาปุ๊บ ระหว่างความอารมณ์โกรธ กับตัวจิตที่รู้โกรธเนี่ยเราอยู่อันไหนมากกว่า ระหว่างตัวคิดกับจิตที่รู้คิดเนี่ยเราออนอยู่อันไหนมากกว่า ระหว่างตัวอยากกับจิตที่รู้อยากเราอยู่อันไหนมากกว่า ใช่ไหม เราจะไปอยู่กับตัวอารมณ์มากกว่าตัวรู้อารมณ์ไง เราก็เลยคิดว่าอยู่ไปอยู่มาอยู่มาอยู่ไปก็เลยเข้าใจว่านั่นแหละคือตัวใจเราเอง ใจฉันโกรธนะอย่าไม่ยุ่งนะไม่ใช่ใจโกรธนะอารมณ์มันโกรธ แต่ในจังหวะที่มันเกิดขึ้นมาปุ๊บมันเข้ามาผสมกับตัวจิต แต่จิตมันไม่มีมันไม่เข้มแข็งไม่ได้รับการพัฒนาไงพอมันผสมปั๊บแทนที่มันจะรับรู้อารมณ์มันกลับเข้าไปร่วมกับอารมณ์เป็นไปเป็นเนื้อเดียวกับอารมณ์ไปหมดเลย แต่สักพักหนึ่งสังเกตเห็นไหมว่าอารมณ์เหล่านั้นมันก็จะสลายตัวไป ได้ทำตามบ้างไม่ได้ทำตามบ้างแล้วมันก็จะสลายตัวไป แล้วเดี๋ยวก็เกิดมาใหม่อีก มันจึงเห็นได้ชัดว่า ตัวจิตจริงๆคือตัวรับรู้อารมณ์แต่ตัวอารมณ์นั่นคือโลภคือโกรธคือหลงในฝ่ายคิดดีก็เหมือนกันเช่นอารมณ์เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอารมณ์ของสมาธิอารมณ์ของสติ อารมณ์ของ ฝ่ายกุศลอะไรต่างๆทั้งหมดเลยนะ จิตจะ คอยดักมีอารมณ์ที่เข้ามาหามันน่ะอยู่สามกลุ่ม กลุ่มหนึ่ง เป็นกลุ่มของฝ่ายกุศล วันไหนสังเกตดูที่วันไหนถ้าอารมณ์ฝ่ายกุศลเกิดขึ้นกับใจเราเนี่ยใจเราจะสบาย สังเกตดูนะใจเราจะสบาย ได้ไปให้ทาน ได้ไปแบ่งปันคุณงามความดีได้คิดเรื่องดีๆเป็นไง แต่ไออารมณ์ดีๆนั้นใช่จิตไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่เพียงแต่จิตก็ทำหน้าที่รับรู้ว่าตอนนี้กุศลกำลังเกิดขึ้นกับตัวจิตแล้วมันจึงทำให้จิตรู้สึกเบารู้สึกสบายยังไง แต่พอ พออกุศลเกิดขึ้นเป็นยังไง โกรธเขาเกลียดเขาแค้นใจคับแค้นอึดอัดขัดเคืองพอสิ่งนี้มาเกิดขึ้นมาอกุศลทั้งหลายต้องปวงเกิดมากระทบกับจิตจิตเราเป็นไง โอ้รู้สึกไม่สบาย ไม่สบายกับอารมณ์พวกนี้เลย แต่เดี๋ยวอารมณ์พวกนี้เปลี่ยนตัวไหม มันก็จะหายไปเฉยๆแต่ตัวจิตทำหน้าที่รับรู้มันว่าเอออันนี้คืออารมณ์ลักษณะหนึ่งนะคือรับรู้ว่าลักษณะของอกุศลมีความเร่าร้อน มีความกระวนกระวาย มีความอึดอัดขัดเคืองมีความคับแค้น นี่ลักษณะของอกุศล ที่จะคอยดักมาเกิดมา แล้ว อารมณ์ที่เกิดที่มันเป็นอารมณ์ของจิตมันเกิดจากอะไร ก็เกิดจากการตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นรสกายสัมผัสนี่แหละเกิดจากการปรุงแต่งของของมันเนี่ยจากการธรรมชาติที่ปรุงแต่งตาเนี่ยถ้าตาเราเห็นตาเราเห็นคนดีๆใจเราจะเป็นไง ดีแต่ตาเห็นคนไม่ค่อยดีเราใจเราจะเป็นไง ไม่ดีไปด้วยเนี่ยมันจะมันจะเพิ่มสัมพันธ์กันไปจนสร้างอารมณ์ข้างในให้มาเมื่ออารมณ์ข้างในเกิดขึ้นมาพวกกระทบกับตัวใจใจไม่รู้เรื่องปั๊บจิตใจเราไม่รู้เรื่องปุ๊บเราก็เข้าไปร่วมเมื่อเข้าไปร่วมอารมณ์นั้นหมดมาปุ๊บมันก็แยกตัวมาเป็นอิสระ แต่ถ้าเราฝึกมาล่ะ อย่าไปทำแบบพฤติกรรมเก่าล่ะจะเกิดอะไรขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีเพราะว่าพอเราฝึกไปจนกระทั่งตัวรู้สึกตัวรู้สึกตัวที่มันรับรู้จนเข้มแข็งแล้วเนี่ย มันจะแยกตัวเองออกมาจะเป็นอารมณ์ฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดีก็ตามมันไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง มันจะเกิดภาวะความสบายใจตลอดเวลา ทั้งที่อารมณ์พวกนี้เขาจะปรุงแต่งไปตามระบบของอุปนิสัยของแต่ละคนเนี่ย อุปนิสัยของคนคนไหนมีกุศลมากก็จะปรุงแต่งในเรื่องที่ดีๆให้แก่ตัวเองได้มาก อุปนิสัยของคน ที่มีเรื่องไม่ดีมากก็จะปรุงแต่งเรื่องไม่ดีให้กับตัวเองมาก และเรื่องที่จะปรุงแต่งเรื่องดีหรือไม่ดีเนี่ยมันเข้าเกี่ยวกับสังคมด้วย สังคมที่เป็นสื่อ ให้เราได้เห็นให้เราได้ฟังอ่ะ มันจะค่อยๆกระตุ้นให้เราเกิดอารมณ์ ถ้าเราไปดูสิถ้าเราเห็นสังคมไหนที่สื่อออกมาทางตาทางหูให้เราได้เห็นให้เราได้ฟัง เป็นอ้าวเราสมมติว่าเราอยู่ตรงเนี้ยสังคมของนักภาวนาด้วยกันเห็นแต่ละคนปฏิบัติธรรม กันทุกๆคนเลยเป็นยังไง มันก็สื่อกุศลให้เกิดขึ้นใช่ไหมโอ้คิดโอ้เขา เขาปฏิบัติธรรมนะเขาเป็นคนดีนะจิตเราเริ่มคิดดีคิดดีคิดดีใช่ไหม เนี่ย แต่ พวกเรา